สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มา หว่านข้าวนะคะ ท่านผู้ชม เห็นไหม โอ้ เห็นไหมคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วนี่ เขาแค่ปั่นเฉยๆเองนะ แค่ปั่นให้เรานะคะ ไม่ได้จำเป็นต้องไถเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพยายามเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมเนาะ การทำนานะคะ ประจำปีเนาะ ตัวอีกครึ่งหนึ่งหว่านเสร็จแล้วนะคะ หว่านเสร็จแล้ว <laughs> อะไร ไหนอะไรลูก หนูเห่าอะไรจ๊ะ ลูกชายมามีเห่าอะไรลูก โอ้โห เก่งจังเลย หนูไม่ต้องเก่งอย่างนั้นก็ได้ นี่ อันนี้เดินตาม ลูกสาวเดินตาม ไอ้เจ้าปามี่เดินตาม วิกกี้ ไม่เอาไม่ดื้อลูก ค่ะ นี่เราก็จะ ได้ ตัวนี้นะคะ อันนี้หว่านแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ตัวที่หว่านแล้วในครึ่งหนึ่งเนี่ยเกือบจะสักประมาณ17 กว่าไร่เนาะ 17 กว่าไร่ครึ่งหนึ่ง อันนี้ ก็หว่านเรียบร้อยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้หว่านไว้เมื่อประมาณอาทิตย์กว่านะคะ ก็ขึ้นมาละสีเขียว นะคะ ขึ้นมาแล้วสีเขียวนี่นะคะ ท่านผู้ชม สีเขียวขึ้นมาแล้วนะ ประมาณแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะนกก็17ไร่อยู่ฝั่งทางนู้นจนถึงติดถนนใหญ่เลยนะคะ ท่านผู้ชม นาของอาจารย์นะคะ จะติดถนนสี่เลนเนาะ จะติดถนนสี่เลนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ทำตลาดแล้วเนี่ยข้างหน้าเขาที่เขาถมดินอยู่เนี้ยเขาทำตลาดแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าเรามาอยู่ที่ทุ่งนาเนี่ย เราสามารถทำการเกษตร เราสามารถขึ้นขายข้างบนเนี่ยได้แบบสบายเลยนะคะ ขายแบบสบายเลย นะคะ บรรยากาศทำนานะคะมาแล้ว